สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะ กินเป็นเส้นหมี่แล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ไปนั่งกิน พอดีเมื่อกี้ไปทำงานมาก็เลยใส่หมวกนะ ช่วงนี้ก็ อย่าลืมนะ ไทยชนะ มีหมอชนะด้วย คนที่แพ้ก็คือ ไม่ต้องพูด อย่าลืมใส่หน้ากาก เวลาทำก๋วยเตี๋ยวใส่หน้ากากด้วยนะ ทำกับข้าวนะ จะทำแล้วนะ นี่คือชามที่ใส่นะ ขนาดนี้นะ จะเปิดฝาหม้อแล้วนะ จะกินเส้นหมี่นะ ใส่เส้นหมี่แล้วก็ผักบุ้งลงไปนะ ลวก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  นี่คือเส้น เห็นไหมไม่เห็นนะผมซูมให้ใกล้ๆเลย อ้าวซูมไม่ได้ เพราะอะไรเนาะไม่เป็นไร ก็วันนี้มันจะหมดหม้อแล้วนะครับ แต่ก็ทำไม่เยอะนะ ทำแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าช่วงนี้มันโควิด นี่นะครับ เส้นก็ประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะลวก เดี๋ยวลวกลูกชิ้นกับหมูแป๊บนึง ขออนุญาตลวกหมูแป๊บนึงนะเพื่อน เพราะว่าเราต้องกินให้มันสุกๆ ช่วงนี้เรากิน ให้มันปลอดภัยไปก่อนนะ ไหนไม่ปลอดภัยก็เลี่ยงไปก่อนนะเพื่อนๆ ระหว่างลวกหมูแล้วก็ ผมจะเติมเนี่ยมันเป็นน้ำปรุงอะนะ น้ำปรุงที่ มันเป็นสูตรของใครของมันนะ นี่สูตรของแฟนผม ก็ทำ ใส่ไป1ช้อน ผมจะใส่เป็นถั่วงอกสด ผมจะไม่ลวกถั่วงอกนะ หมูได้มาละนี่หมู ใส่หมูลงไป เราจะกินน้ำตก เราต้องใส่เลือด ใส่เลือดประมาณนี้นะ เห็นไหม ใส่น้ำประมาณนี้ ใส่อีกก็ได้ นะ ไม่ต้องกลัวเปลือง ขาดอะไร ลูกชิ้น เราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนี่ ใส่ลูกชิ้นลงไปนี่ ถั่วงอก เอาเป็นถั่วงอกสดนะเพื่อนนี่ใส่ลงไป แล้วเราอะไร ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะนี่คือใส่กระเทียมเจียวลงไปนะ แล้วก็ ใส่ต้นหอมลงไป นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปให้ดูใกล้ๆนี่ครับพอได้ก๋วยเตี๋ยวนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะนี่นะ ทีนี้ก็จะปรุงนะก่อนปรุงแล้วก็ต้องชิมนิดนึง เพราะว่ามันก้นหม้อแล้ว พอรู้ว่าเราจะเติมแล้วเราก็เติมไป น้ำส้ม นะ พริก ปลานิดนึง ปลานิดนึง นี่นะเราปรุงเสร็จแต่เราก็จะไปกินกันเลย แล้วเราก็ได้เวลามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ วิธีกินก๋วยเตี๋ยวเรือให้อร่อยมันก็ต้องมีนี่ด้วยครับเพื่อนๆนะโหระพา โหระพานี่มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากๆสังเกตง่ายๆผักทุกอย่างที่มีกลิ่นเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากเพราะอะไรหนึ่งละ กลิ่นมันบรรเทา โรคได้ดีนะสีเขียว มีประโยชน์มากนะ กินเยอะดี กินน้อยไม่ดี กินเยอะมากก็ไม่ดีแน่นกินให้พอดีพอดีนะครับ ขออนุญาตใส่หมวกนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมไปทำงานต่อคืนนี้ผมพักเที่ยงตอนเวลา กี่โมงนะ บ่าย 3มั้ง กินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยก็ต้องมีด้วย นี่ครับโฆษณามาเลยครับโคคาโคล่า อะไรหน้าตาก๋วยเตี๋ยวจะเป็นยังไง นี่ เจียวบอก๋วยเตี๋ยวไฟ เห็นไหม ชั่วนี่เลย เป็นจังซี่นี่ นะ แล้วก็ทานเลย เอาให้แซ่บๆเลย เป็นเส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่คืออะไร เส้นหมี่ก็คือเส้นไม่เล็กนะเส้นไม่ใหญ่ ไม่ใช่บะหมี่ไม่ใช่เส้นใหญ่ไม่ใช่เส้นเล็ก ไม่ใช่วุ้นเส้น นั่นแหละครับมันคือเส้นหมี่ นะครับเพื่อนๆมื้อเที่ยงด้วยกัน เป็นก๋วยเตี๋ยวร้านผมเองนะครับมันก็เลยใส่เครื่องได้เยอะ นะ ถ้าขายไม่รู้จะขายเท่าไหร่แต่ใส่ขนาดนี้ ขาย50 บาทก็ขาดทุนละ ถ้าปกติผมขายธรรมดา40พิเศษ50แต่ถ้าทำขนาดนี้ก็น่าจะขายประมาณ70 บาท แต่ร้านผมไม่ได้ร่วมโครงการคนละครึ่งนะ จ่ายใครจ่ายมันนะ ถือซะว่า ปากใครปากมันท้องใครท้องมันนะไม่มีใครได้ไปชอบใคร กินใครกินมัน มาแล้วครับคำแรก เขาแบบแจ่มๆนะครับ แล้ว ร้อน เห็นไหม เห็นอยู่นะ ช่วงนี้มันหน้าหนาวและหน้าร้อนอยู่นะ กลางคืนก็หนาวกลางวันร้อนดีไม่ดีทั้งวันฝนตก ยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน รสชาติไม่เปลี่ยน เหมือนเดิมนะครับเวลากินก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆอย่าลืมคาถานะไม่งั้นมันลวกปาก โหระพาหมดเติมสักหน่อย ต้นหนึ่ง ไอ้แบบนี้ผมก็ไม่ทิ้งนะ เอาไป ปักลงดิน เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่แล้วก็เก็บมากินใหม่ แล้วก็ได้ประโยชน์ใหม่ ใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุด กินให้หมด ทำโตๆครับ ผมไปเห็นปลีกล้วย เดี๋ยวผมจะมาแกงปลีกล้วย หรือว่าตำดี ตำดีกว่าเนาะ ตำปลีกล้วย ตำปลีกล้วยอร่อยอ่ะ รถไฟจะมาแล้ว
เส้น เล็กธรรมดานะ
มีลูกค้าเข้ามาสองโต๊ะ
เนื้อเปื่อยไหมเอ้ยหมูเปื่อยหมูตุ๋นไหม มีสดเหรอ
เดี๋ยวให้ดูรถไฟ
หมูไหม
ให้ดูรถไฟ ไป กินต่อ พาไปดูร้าน โอ้โหดูแดดสิครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ก็คือ ถนนศรีนครินทร์นู่นคือที่ทำงานตรงโน้น อันนี้สถานีรถไฟหัวหมาก <coughs> โอ้โหนะครับ ร้านก็เป็นร้านขนาดนี้ เป็นร้าน ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับผม